พุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา
จารณ
สัมปัน
โนสุขโต โลกวิทู
อนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโก
อากาลิโก
เอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพ วินโยหิติสุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามี
เจปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ยันติทังจัตตาริปุริสายุกานิอันตปุริสบุคลา สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโย กินยโย
อัญชลีกรณิโย
อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติยน อาหุงสังอาสมเปเนเมตสาวทันตังกริเมกลัง
โอติตะโก
ราชเสนมาลังทานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโตตันเตจะสา
ภวตุเต
ชยมังคารานิ
อาลาเยกมติโย
หิตสาปรันติโกรัมปนา
ดาวสมากรรมตาตยาขังขันติสุดัง
ตวิตินาจิตวามุนินโตตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานินาราช ขชวรังอติมานปุตังทาวันทิจังกมัสเนียวสุตารุนันตัง
เอตัม
ปุเสกเวทินาจิตวามุนินโตตันเตจะสาภวตุเตชยมครานิโอเคนตการกมติงาตสุตารุนันตังทาวันติโยน
ชนะปะตัง
กุลิมาลวันตังเอเตียปิสังกตมโนจิตวามุนินโต
ตันเตจะ สาภวตุเต
อัญจยมังค
ชยมังคลานิสัตวานกาตมุต
รานิ มุตลังเอวกามเปนิยาจินจายตุตวัจนังจยกายมันเจสันเตนะโส
มาเวตินา
จิตวามุนิน
ตัวตันเตจะสาภวตุ
ตุเตจยมังกรานิ
สัจจังวิหาย
ยมติสาจักวาตะเกตุงวาตาปิโรปิตมนังอติอันตพุตัง
ปัญญา
ปฏิปัจจลิโตจิตวามุนินโตตันเตจะสาภวตุเตจยม ครานินันโตปนันตปุจคังวิตุตังมเหติงพุเตระเท
พุทธเก
นัตมาปยันโตเดโตปเตสวิตินาจิตวามุนินโตตันเตจะสัง
ภวตุเต
ชยมังกรานิ คาอติเตปุ
จเกนะสุทัตหะสั
รัมมังวิสุทธิจุติเมติปกาติตานังญาณากเตนะวิตินา
จิตวา
มุนินโตตันเตจะสาภวตุเตชยมังกรานิเอตาปิพุทธชยมัง
คลา
ทคาตายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันเตียงอิตวานเนกวิปิตาน
นิจุปัต
ตวานิโม
ขังสุขังอธิกัมม
ยนโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโตหิตายสัพพปานินัง
ปุเร
ตวาปารมีสัพพปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัน
เจ
นวันตุเตชยมังกรังชยันโตโพธิยามุเล กยานอังนันทิวันตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยัน
สุจยมัง
พระเรนปราจิตปันลังเกสีเสปตวิโปคะเลนะพิเสเกสัพพพุทธานัง
อาคา
ปันโตปโมตติสุนาคันตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโน
สุมโห
โตจะสุเยตังพระมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมัง
ปตา
กินังปต ทักขินัง
มโนกัมมังปณิ
เทียเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรตันเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทว สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ลาขันตุสัพพเทว
วตาสัพพธัมมานุภา
เวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขัน
ตุสัพ
อเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ พระวันตุเต มาถวายข้าวพระพุทธ